เขื่อนภัทรดนัยติดโควิด สิบเก้า เผยที่ผ่านมาตรวจ ATK เป็นประจำ ออกมาแจ้งให้ทราบผ่านทาง อินสตาแกรม แอท เขื่อนดนัย สำหรับเขื่อนภัทรดนัยเศรษฐสุวรรณ หรือเขื่อนเคโอติก ว่าได้ทำการเข้าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และผลเพิ่งออกมาพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในร่างกาย โดยเขื่อนภัทรดนัยยังได้เผยต่อว่า ตอนนี้เข้ารับการรักษาตามมาตรการอย่างเคร่งครัดแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาตนได้ทำการตรวจแบบ ATK เป็นประจำ แต่ไม่พบเชื้อทั้งนี้ยังขอโทษทุกท่านที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากตนเองอีกด้วย เขื่อนขออนุญาตแจ้งให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเขื่อนทราบนะคะ ว่าวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขื่อนได้ทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลออกมาว่าวันนี้พบเชื้อโควิด สิบเก้า ตลอดในช่วงที่ผ่านมาเขื่อนได้มีการตรวจ ATK เป็นประจำทุกครั้งก่อนทำงาน ซึ่งผลคือไม่พบเชื้อมาโดยตลอดค่ะ ตอนนี้ได้เข้ารับรักษาตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดแล้วนะคะ เขื่อนต้องขอโทษทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ รวมถึงต้องขออภัยทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบด้วยจริงๆนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ